มองภูเก็ตเรื่องการแก้ปัญหาการเหลื่อมล้ำยังไงบ้างครับ
คือความเหลื่อมล้ำเนี่ยนะครับผมขอเท้าขอขออนุญาตพูดอย่างนี้ก็คือว่า ประเทศไทยโดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ต เป็นประเทศเป็นประเทศเป็นเมืองเป็นจังหวัดที่น่าอยู่มาก
ครับ
สำหรับคนรวย
อืม
สำหรับคนรวย
อืม
นะฮะ ในในขณะที่คนจนคนยากไร้ เขาแทบจะไม่มีที่ซุกหัวนอน
อืม
ชาวบ้านหลายๆชุมชนในภูเก็ตเขาอยู่ตามพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมป่าชายเลน
ครับ
ใช่ไหมตรงนี้เนี่ยเฮ้ยผมเราควรไปนั่งคิดดูว่าเฮ้ยแล้ว อ้าว มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเราถึงในเมืองที่มันใหญ่ที่มันมีความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจกลับมีอีกไม่อีกหลายๆชุมชนที่เขาประสบปัญหา
ครับ
ไม่มีที่อยู่ที่ทำกินไม่มีที่อาศัย
อืม อืม
ใช่ไหมฮะ ตรงนี้ผมคิดว่าเราคงคงต้องดูแล้วก็ผลักดันให้กับชาวบ้านในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโฉนดชุมชนก็ดีใช่ไหมเรื่องของสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานที่วันนี้เขาจ่ายกันเนี่ยผมไปเดินตามทุกชุมชนเนี่ยสิบเจ็ด สิบสามบาทสิบสองบาทสิบบาทบ้างหน่วยละค่าไฟนะเพราะเขาเป็นไฟพ่วง เขามีทะเบียนบ้านชั่วคราวแต่เขาไม่สามารถที่จะขอมิเตอร์ไฟตรงกับการไฟฟ้าได้
ต่อไฟจริงได้อืม ครับ
เนี่ยฮะอันนี้อันนี้คือมันเป็นปัญหาที่หมักหมมมานานของจังหวัดภูเก็ตแล้ว